โอเคครับ สวัสดีกับผมกาเซล วันนี้ก็มากับ Jurassic World Evolution สอง นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูก่อนนะครับผม ให้มันถึง ห้าร้อย ผู้ติดตามนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม ไปครับผม ไปดูกันต่อ โอเค แป๊บนึงนะครับ สร้างทางก่อนนะ โอเค เสร็จ ขน เอ้า เสร็จหรือยังนะเฮ้ย ขนส่ง โอเค ไป คนนี้ด้วย โอเค เดี๋ยว ตั้งค่า เอิ่ม เอ้า ชิส ห้องน้ำ โอเค ไข่เสร็จแล้วก็ปล่อย โอเค โอเคครับ เท่านี้แหละ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะทำ ปล่อย ทำรถ รถเล่นอีก โอ้ย เสียเสีย โอ้ โชโช โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ สร้าง แป๊ก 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 โอเค การวินิจฉัยเสร็จสมบูรณ์แล้ว โอเค แป๊บนึงเด้อ ตัวอะไรนี่ อ่า อานีโอนิก โอเค อานีโอนิก โอเค ไออาหนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้าห้า โอเค วิจัย โอเค แป๊บนึง ขุดฟอสซิลก่อนนะครับ ทุกคน อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ไทโซ ไทสเต ตัวอะไร ไป โอเค เสร็จ ช้าช้า
Súbanse al safari.
ดูซัมไปเซปะคาฮาลาสเฮ้ย ทำไมมัน อะไรขนาดนั้นอ่ะ มันทำไมมันเป๋ซ้ายเป๋ขวาอะไรขนาดนั้นเล่าเพื่อนเอ้ย อะไรตาย ฮะ เดี๋ยวนะมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
Asset requiring collection.
เดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อนมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ ว้า
Heading to pick up the asset.
เพื่อนมันมาอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ ชิบหายเอ้ย ชิบหาย เออ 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 โอเค
Asset being transported. Asset transportation in progress.
โอเค เป็นไง แป๊บหนึ่งนะ เราแก้ไขเฉพาะหน้าอยู่ ไหนวะ เออ เสร็จ
Asset delivery confirmed.
ทำไมอันตรายอ่ะ พื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหล่งน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ดูก่อน ผมต้องการต่ำ ผมต้องการสูง ผมต้องการ ผมต้องการสูง โอเค ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ความต้องการสูง อู้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สู้กันทำไมเล่าเหรอ ทุกคนสู้กันทำไม สีเขียว สี เขียว โอเค เสร็จ ยังติดลบอยู่ตัง เดี๋ยวก็สร้างห้องน้ำนะ ห้องน้ำ โอเค สร้างห้องน้ำ แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วเหรอ ตัวอะไร ยี่สิบหก เอาตัวนี้ก่อน โอเคเพื่อน ขุดมาอีก โอเค หกล้านเราก็จะขอสร้าง ป้อมเรนเจอร์หน่อยนะครับ โอเค ป้อมเรนเจอร์มา อ่าฮะ อูฮู้ อูฮู้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเค เราจะใส่ตรงนี้นะ ไหนวะ ไอ้บ้าไฟฟ้านิดเดียวก็ไม่ให้นะมึงนะ สร้างไปก่อน ไม่ได้กินเยอะเท่าไหร่ โอเค แป๊บนึงนะ ดูก่อน โอเค ตรงนี้ คนมาด้วยเหรอ โอเค คนมา เดี๋ยวสร้างอันเล็กก็ได้นะ ตรงนี้ เอา เอา เสร็จสิ้นเรียบร้อย โอเค โอเค ไอ้บ้า แค่นี้พอก่อน อืม เพิ่ม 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 เพิ่มสีเขียว เพิ่มสีทอง เพิ่มสีเขียว โอเค หนึ่ง เพิ่มสีทอง เพิ่มสีทอง เอ้ย เอา เสีย กำไร เถอะเหอะ กำไรได้อยู่ กำไร กำไร กำไรได้อยู่ โอเค ทุกคนเป็นไงบ้าง สีนี้ โอเค เราเริ่มรวยหรือยัง ได้สองดาวเองเหรอ โอ้ ป้า บลู เราขุดหาเงินก็ได้นี่ ว้าว เอานี่มา ดูอะไรนี่ ยาเหรอ โอเค วิจัย โอเค เราได้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อน ตรงตรงนี้ ซ้ำเหรอ รายการซ้ำในสอง ในอุทยาน ดึงดูด ไม่เป็นไร ลบ กำไรลบ มันใกล้กันเกินหรือเปล่า ลบออกไปเลยครับ อืม
Five million years in the making.
เอ่อ เราต้องวิจัย เพิ่มนะ วิจัยเพิ่ม อืม วิจัยเพิ่มนะ
Picking up asset.
โอเค เดี๋ยวให้ทีมเรนเจอร์ทีมที่ ห้า ทีมเรนเจอร์ทีมที่ห้า แล้วก็ทีมจับสัตว์ทีมที่ สาม โอเคครับผม ฆ่าเชื้อที่ติดมาจาก อีโคไล เราก็เร่งเวลาก่อนเลย โอเคเสร็จ แล้วนะ อ่าฮะ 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 ตัวอะไรอีก ตัวอะไรอีก มอบหมาย วิจัยให้หมด
Assets in the air.
อ่า เดี๋ยวดูก่อน ขาดทุน What ขาดทุนได้ไง เอ่อ ชิบหายละ โอ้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  มันเอา มันเอา มันวิ่งเล่นเฉยๆ พวกพี่ไม่กลัว ต้องไม่กลัว ไม่ต้องไม่กลัว มันออกมาจากไหนวะเนี่ย รั้วเรามันออกมาจากไหน มันออกมาจากไหนอ่ะ ออกมาจากไหนอ่ะเพื่อน แล้วก็วางไว้ดีแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ชิตเราต้องใส่ตัวนี้อีกเพิ่มอีกแล้ว โอเค ใจเย็นสิ
Asset has been delivered.
ดูการวิจัยหน่อยครับ วิจัยนี้วิจัยเสร็จหรือยัง ช่วยเหลือหน่อยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ อดทนรอก่อน ตัง ตังทั้งนั้นเลย เจ้าหน้าที่ไม่ว่าง โอเค ไม่เป็นไร สุขภาพต่ำต้องการตรวจสอบสถานะ ทีมสวัสดิแพทย์ สวัสดิแพทย์ โอเค เป็นไงบ้างวันนี้สำหรับวันนี้ เดี๋ยวสร้างห้องน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวสร้างห้องน้ำให้นะครับ โอเค โอเค เป็นไง เกือบถึงแล้ว เกือบแล้ว เงินขึ้นรัวๆ สิ่งอำนวยความสะดวกยังติดลบอยู่ อาหาร เครื่องดื่ม ร้านค้า ยังไม่มี มันดูยังไง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว บุฟเฟ่ต์ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ที่คิดไว้ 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 เอาขนาดเล็กมาดิ แค่นี้ก็ ติดอะไร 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 นักหนาวะฮะ โอเค อ่า ตั้งค่าบุฟเฟ่ต์อ่า อาหารและดื่ม เครื่องดื่ม นี่ไง เปลี่ยนเป็นเครื่องดื่ม ใช่ โอเค อ่า ได้แล้ว โอเค กำไรอยู่ กำไรอยู่ โอเค กำไรอยู่ กำไรจัดๆ ตอนนี้ ได้แล้ว เพิ่มไดโนเสาร์ เฮ้ย เพิ่มไดโนเสาร์ ว้าว โอเค เดี๋ยวให้พนักงานเราพักก่อน กำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสัตว์ สัตว์ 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 เออ ได้หมดแล้วแหละ แต่ตัวนี้ ตัวนี้ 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 มอบให้ใคร โอเค อ่า เราจะทำอีก เดี๋ยวนะ เราจะทำอีก ตัวนี้ชอบอะไร ไซเทราทอป แล้วก็ ไมอาซาซอ โซโลพอด เรามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อน ดูก่อน ไทซาเทราทอป ไทเทราทอป ไซเทราทอป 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 สี่ อันนี้มัน ตัวเล็กเหรอ แองกิโล อินโดมินัสเล็ก สัตว์กินซาก แรปเตอร์สัตว์กินซาก ชอบสัตว์กินซาก ไม่ชอบ เทอริ สัตว์กินเนื้อ ไม่ชอบสัตว์กินเนื้อ ชอบ เอ่อ โอเคไหนลองเอามาโซเลกันดิพวกเนี้ย เอามานี่ดิ เริ่มเลย เอาลืมปรับแต่งพันธุกรรม ปล่อย โอเค จังหนับเลยอะตอนเนี้ยจังหวะนี้โอเคเดี๋ยวเราต้อง ขุดเพิ่มนะว่าเราขุดตัวอะไรอะไรเนี่ย คลังฟอสซิลเต็มแล้ว ขายได้ไหมเดี๋ยวนะ โอเคแป๊บหนึ่งนะโอเคแป๊บหนึ่งนะ เพิ่มจำนวน โอ้ชิบหายแล้ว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  เออ โอเคได้สามหมื่น ชุมชนคน เจ้าหน้าที่ไม่พอโอเคไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ โอเค โอเค นี่แหละพอดีเป๊ะ มอบหมายเลยครับ ไปฟักเลย ไปเลยโอเค สำหรับวันนี้น่าก็จะน่าจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับสวนของเรานี่ดูเป็นไง คนเริ่มเยอะคนเริ่มเยอะ